สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูสูตรรัฐบาลไทยอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะนะ ให้ดูเลขตัวนี้นะครับนะ นี่ สามสองแปด สองสี่สอง สามแปดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดหก สามสี่เจ็ด แล้วก็แปดหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้าห้าเนาะนะ เป็นเลขหน้านะครับ ครั้งที่สองนะ แล้วก็มาดูเลขนะสองตัวนะครับนะ รางวัลที่หนึ่งสองตัวนะเก้าแปดสี่ห้าห้าสองเก้าห้า ศูนย์หก เจ็ดสองแล้วก็สองเก้านะ อ่ะดูกันอย่างนี้นะแล้วก็มาดูวิธีคิดนะครับ อ่ะผมจะคิดให้ดูนะครับเอามาตั้งเลยนะนะครับเก้าแปดนะเมื่อกี้นี้นะครับ ตั้งมาที่เก้าแปดแล้วก็ สามสองแปดนะแล้วผมจะตั้งก่อนนะครับ สี่ห้า สองสี่สองนะครับ แล้วก็ห้าสองเนาะ สามแปดเก้านะครับ เก้าห้า หนึ่งเจ็ดหกอ่ะเอามาตั้งแบบนี้เลยนะครับเอามาตั้งแบบนี้เลย อ่ะ เก้าห้าแล้วก็ศูนย์หก สาม สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดสอง แปดหนึ่งห้านะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับสองเก้า นะ หนึ่งเก้าห้านะครับนะ อ่ะ อ่ะนี่คือเลข สองตัวบนนะครับอันนี้คือ นะ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับนะแต่ละงวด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 นะ อ่ะเข้าใจกันนะ อ่ะย้ำอีกทีนะ นะสองตัวบนนะครับนะ สามตัวนะครับเลขท้ายสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองนะ นะทุกงวดเลยนะครับ วิธีคิดนะครับวิธีคิดใช้เลขตัวนี้นะครับนะ คูณกันนะครับสามคูณสองนะครับ สามคูณสองได้เท่ากับสามสองเป็นหกเนาะ นะครับ อันนี้ก็เอาสองกับแปดคูณกันสองแปดก็สิบหกนะครับ เอาคูณกันก่อนนะครับนะ สองสี่เป็นแปดสี่สองเป็นแปดนะครับ อันนี้คูณกันก่อน สามแปดยี่สิบสี่เอาสี่ตัวเดียวครับนะ แปดเก้านะครับเจ็ดสิบสองเอาสองตัวเดียวนะครับนะ ทำแบบนี้ไปก่อนนะเจ็ดคูณหนึ่งก็จะได้เจ็ดนะครับนะเอาคูณกันนะ อ่ะเจ็ดหกสี่สิบสองนะครับเอาเลขสองตัวเดียวนะ แล้วก็ สามสี่สิบสองนะครับ เจ็ดสี่ก็ยี่สิบแปดเอาแปดตัวเดียวนะครับเนาะ ขยับขึ้นไปหน่อย อ่ะ แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ คือแปด หนึ่งห้าก็จะได้ห้านะครับเอาคูณกันนะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ เก้าคูณหนึ่ง หนึ่งคูณเก้าก็ได้เก้านะครับ เก้าห้า สี่สิบห้าเอาเลขห้าตัวเดียวเนาะ อ่ะได้เลขมาแบบนี้แล้วนะครับเราจะคิดคำนวณกันแบบไหนนะครับเอามาชมนะครับนะ อ่ะดูต่อนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาก่อนเอาสี อะไรดีเนาะสีปากกาเนี่ยหาสีปากกาก่อนเด้อ ครับหาสีปากกาก่อนนะครับมันจะมีไหมสีนี้ อ่ะ โอเคนะครับเอาได้แล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนเท่ากับก่อนนะครับเท่ากับก่อนนะเท่ากับ เท่ากับเท่ากับเท่ากับ เท่ากับเท่ากับนะครับ นะตัวแรกครับเอาไปเลยนะครับเอาหลักสิบนะครับเป็นหลักนะ ของเลขบนนะครับ นะวิธีคิดคิดแบบนี้นะครับ เอาหลักสิบทุกงวดเลยนะครับ นะคูณกันนะกับตัวนี้ครับ ไปพูดผิดนะครับบวกกันกับตัวนี้นะครับบวกกันกับตัวแรกนะครับบวกกันกับตัวแรกที่เราคำนวณออกมาได้เนาะ นะ เก้า บวกหกได้สิบห้าเขียนห้าตัวเดียวนะครับ นะ เหมือนกันนะครับสี่บวกแปดได้สิบสองอ่ะได้สองตัวเดียวครับ ห้าบวกสี่ก็จะเป็นเก้าเนาะ นะครับ เก้าบวกเจ็ดก็จะเป็นสิบหกเอาหกตัวเดียวครับ ศูนย์บวกสองก็จะได้เลขสองครับ นะ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าเอาเขียนห้าตัวเดียวครับนะ เขียนห้าตัวเดียวนะ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นจางๆเนาะ อ่ะสองกับเก้าบวกกันได้สิบเอ็ดเขียนหนึ่งตัวเดียวนะครับ ได้เลขมาหนึ่งตัวแล้ว อ่ะเราจะหาตัวที่สองนะครับเป็นเลขเด่นนะ ตัวที่สองนะครับ โดยนะครับ อ่ะ เอาเก้าตัวเดิมนี่แหละครับอ่ะเอาสี่ตัวเดิมเอาห้าตัวเดิมนะเอาหลักที่เรา วงไว้นี่แหละนะครับคือหลักสิบนะ เอามาบวกตัวนี้อีกทีครับอ่ะ เป็นตัวที่สองนะ เก้าบวกหกก็ได้สิบห้าตัวเหมือนกันเลยนะครับนะ เอางวดต่อมาก็เอาแปดตัวนี้ละบวกนะครับ บวกสี่ก็จะได้สอง เอาเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเอาสองตัวนี้ครับมาบวกห้านะ ได้เจ็ดครับ เนาะอ้าว ได้เจ็ดแล้วนะ งวดนี้ก็จะเอาสองตัวนี้ครับมาบวกเก้านะครับนะบวกกันก็จะได้เลขหนึ่งนะครับสิบเอ็ดนะ อ่ะงวดนี้ก็จะเอา แปดมาบวกกับศูนย์นะครับก็จะได้ แปดนะครับ อ่ะในเลขสองตัวแล้วเด้อ อ่ะต่อมาก็จะเอาห้าตัวนี้นะครับมาบวกกับเลขเจ็ดนะครับก็จะได้สิบสองเอาเลขสองตัวเดียวนะครับนะ เอางวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดขยับขึ้นไปหน่อยนะ งวดล่าสุดนะ เอาเลขห้าตัวนี้แหละครับมาบวกกับเลขสองตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะครับ นี่เราก็จะได้เลข สองตัวนะครับมาบนนะสองตัวมาบนนะครับนะสองตัวมาบนนะครับ ดูในช่องนี้นะครับดูในช่องนี้นะสองตัวมาบนนะครับ สองตัวมาบนดูที่ช่องนี้นะครับ ดูที่ช่องนี้ครับ นะ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ มีงานให้ทำ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะครับอ่ะ อ่ะต่อไปครับ มาดูผลออกนะครับผลออกของงวดนี้นะครับ มาดูผลออกของงวดนี้นะครับออกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ ให้ชมเลยนะครับ มาดูที่เขาออกที่เลขบนเนาะ แล้วก็ดูง่ายๆแล้วก็ดูนี่แหละครับก็ออกสี่ห้าครับนะ อันนี้ก็ออกห้าสองครับ นี่ก็ออกเก้าห้านะจะดูยากอะไรนะครับก็ดูศูนย์หกเนาะนี่อันนี้ก็ดูเจ็ดสอง อันนี้ก็ดูที่สองเก้าก็ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเราเน้นที่บนนะ อ่ะมาดูเข้าไหมนะครับ เลขห้านะครับมันได้เลขตัวเดียวกันเนาะเข้าที่สี่ห้านะครับถูกนะงวดนี้นะ ใช้ได้นะครับนะ โอเคนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับเอาได้เลขสองเหมือนกันนะครับออกที่ห้าสองเนาะ อ่ามันได้ตัวเดียวกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับนะงวดนี้ก็ออกเก้าห้านะเอาเลขเก้านะเอาเลขเก้านะเข้านะ วันนี้ออกศูนย์หกครับก็เอาเลขหกเข้านะสังเกตจะมาแถวหน้าหมดเลยนะครับ วันนี้ออกเจ็ดสองนะครับนะก็เอาสองเข้ามาแถวหน้าหมดเลยนะครับนะมางวดนี้ครับมาตัวหลังนะครับออกสองเก้านะครับเนาะ นะมันจะ เริ่มเพี้ยนไปนิดนึงนะครับนะ จากเอาโซนข้างหน้ามานะก็ขยับมาข้างหลังงวดนี้งวดที่ออกสองเก้านะครับ ส่วนงวดต่อไปนะครับนะงวดนี้นะครับ นะวันที่สิบหกนะครับ กุมภาสองห้าหกเก้านะนะครับมีเลขอยู่สองตัวแค่นี้แหละครับนะ เลขหนึ่งนะครับกับเลขเจ็ดนะครับนะ ตัวไหนจะมาครับ ไม่รู้นะครับไปพิจารณาเองนะครับตามสูตรนะ นะขอให้มาตามสูตรนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาสูตรนะครับเลขเด่นสองตัวรัฐบาล มาบนนะครับมาให้ชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็ไปรอ ฟังผลก็แล้วกันนะครับวันที่สิบหกนะครับว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวไหนจะมานะครับ แต่อย่าลืมสังเกตนะครับ สังเกตว่าเข้ามาข้างหน้านี่ ตลอดเลยนะครับมาข้างหน้าตลอดนะ นี่มาข้างหน้าตลอดนะครับ มาข้างหน้าตลอดนะ มีงวดนี้งวดเดียวนะครับเนี่ย ที่โผล่ไปข้างหลังนะครับนะ และต่อไปนะครับ ล่าสุดนะครับ หนึ่งกับเจ็ดนะครับไปตัดสินใจเองนะครับท่านผู้ชมหาดูหลายๆสูตรอ่ะสียังไม่แห้งเนาะ สียังไม่แห้งไปแต้มสีมันก็เลย อ่ะ เลอะเทอะไปหมดเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรถึงจะเลอะเทอะก็ขอให้เข้าใจว่านี่ก็คือ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็แล้วกัน โอเคนะครับขอให้ รับชมนะครับแบบ มี สตินิดนึงนะครับนะเลขเข้าก็ได้หลุดก็ได้นะครับนะ เป็นเพียงแนวทางนะครับขอให้โชคดีและสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ